สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวลเล่คลิปนี้ก็มาดูโมเมนต์ผ่อนคลายของสาวไทยของเรากันบ้างครับ ไปกันที่ตุรกีเลยนะครับ แน่นอนว่าช่วงนี้ลีกก็ไม่มีการแข่งขัน งดการแข่งขันอย่างไม่มีกำหนดนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่เรารู้ๆกันเลยครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มีทีมงานของสุพรีมได้เดินทางไปเจอเพียวที่ตุรกีนะครับ แล้วก็ได้มีการออกไปเซลฟี่ถ่ายรูปกันที่ทะเลในเมืองของตุรกีอิสบูตันนะครับ ซึ่งเพียวก็มากับต่างชาติอีกหนึ่งคนก็คือคิมเบอรี่ครับ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักนะครับ ผ่อนคลายของสาวไทยของเรากับเพื่อนอย่างคิมเบอรี่ ซึ่ง ไอ จี ของสุพรีมก็ได้มีการอัปเดตสองภาพสองคลิปมาให้แฟนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นโมเมนต์ของเพียวที่มีการถ่ายรูปให้กับคิมเบอรี่ หรือว่าจะเป็นโมเมนต์เพียวกับคิมเบอรี่ที่มีการถ่ายรูปคู่กันนะครับ ตอนรับวันวาเลนไทน์นะครับ ซึ่งสังเกตไปที่ชุดที่ทั้งเพียวแล้วก็คิมเบอรี่ใส่นะครับ จะเป็นแนวออกสีขาว สีเนื้อ แล้วก็สีดำครับ น่าจะเป็นการไว้อาลัยหรือว่าแสดงความรักบริสุทธิ์ให้กับผู้ที่สูญเสียและประสบเหตุการณ์แผ่นดินไหวในขณะนี้นั่นเองครับ ก็สู้ๆนะครับพี่น้องชาวตุรกี วันนี้เราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักของเพียวกับคิมเบอรี่น่ารักมากๆครับ